สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมส้มเช้งครับ กับช่อง AC Power Channel ครับ สาวก Ford ไม่ว่าจะเป็นสาย พี พี วี สายกระบะ ต้องการจัดทรงหล่อๆ ล้อเท่ๆ ช่วงล่างดีๆ ร้าน AC Power เราครบจบให้ครับ วันนี้นำเสนอครับ Ford Next Gen นะครับ ออกมาป้ายแดงยังไม่รับรถเลยนะครับ โจทย์คือต้องการทรงสวยๆ ล้อที่มีคุณภาพแข็งแรง ช่วงล่างนุ่มๆ และที่สำคัญต้องขับขี่ปลอดภัยด้วย วันนี้ครับทาง AC Power เรานำเสนอเลยกับชุด Full Set PREMIUM สุดๆ ชุดช่วงล่าง โอ อี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมจัด fitment จัดทรงโหลด หนึ่งจุดห้า Full Step Full Set โช้คหน้า โอ อี เอ็ม สองจุดห้า จาก Profender ทำโหลด หนึ่งถึงสอง นิ้วได้เลย แต่วันนี้เราจะทำโหลดแค่ หนึ่งจุดห้า เพื่อจัดทรงให้สวย ตามด้วยโช้คหลังเป็น Piggyback ปรับ แปด จาก Profender เช่นกัน ตัวนี้สเปคโหลดโดยตรง และสปริงหลังโหลดจาก Profender เป็นสปริงแบบ strut ปรับเกลียว ซึ่งวันหนึ่งข้างหน้าลูกค้าสามารถบอกว่า หนึ่งจุดห้า มันยังไม่พอ อยากจะโหลดสัก สอง ได้ไหม โช้คหน้าสามารถปรับ strut ลงได้ทำความโหลดได้ถึง สอง นิ้ว โช้คหลังก็สามารถปรับ strut ลงได้โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอีก ตัวนี้เนี่ยเมื่อทำการโหลดจัดทรงแล้ว fitment รถจะเตี้ยลงมา สิ่งหนึ่งสำคัญคือปีกนกตัวบนปีกนกตัวบนเนี่ยถ้าเราใช้ปีกนก standard อยู่ camber เนี่ยจะค่อนข้างติดลบเยอะ จะทำให้วิ่งแล้วล้อกินมุมยางทางด้านใน handling ไม่สมบูรณ์ วันนี้เราจึงทำการเปลี่ยนปีกนกปรับองศาด้วย เป็นปีกนกจาก Profender เช่นกัน ปีกนกตัวนี้จะช่วยทำให้การปรับสูตรล้อทำได้สมบูรณ์ขึ้นง่ายขึ้นและตัวเลขที่ดี handling ดีล้อจะกลับมาตั้งตรง camber ไม่ติดลบครับ และ signature จากร้านเรากันโคลง AC Power นะครับทางด้านหน้า เรียกว่า Control Arm Control Arm จะเข้าไปช่วยมุมล้อ เมื่อปรับสูตรล้อสมบูรณ์แล้ว Control Arm จะเข้าไปปกป้องทางปีกนกตัวล่างทำให้ปีกนกตัวล่างคืนศูนย์ได้เร็วนะฮะกระชับขับดีนะครับทางตรงนิ่งทางโค้งคมควบคุมรถง่ายขับขี่ปลอดภัย อีกตัวหนึ่ง sway bar ครับทางด้านหน้าของเดิมเนี่ย sway bar ของเดิมจะยาวอยู่ในระดับหนึ่งพอรถมีการโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะของปีกนกบนล่างจะทำงานที่ผิดรูปจากเดิม sway bar ตัวใหม่ของ Profender จะทำการปรับตั้งปรับระยะให้เหมาะสมกับระยะการโหลดระยะโช้คหรือระยะที่เป็นความสูงเดิมได้นั่นเองและทั้งหมดนี้เนี่ยจะไม่หล่อเลยนะครับหากขาดล้อขาดยางดีๆเป็นเอเวอเรสต์ใส่ชุดแต่งซุ้มใหญ่ขึ้นจากเดิมถ้าเปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งผมใช้เป็นโหลด หนึ่งจุดห้า เหมือนกันใช้ชุดช่วงล่างชุดเดียวกันหมดเลยแต่คันนั้นจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบคูณเก้า อี ที บวก สิบห้า fitment รถก็คือล้อจะพอดีกับ body ล้นออกมานิดๆดูสวยงามครับดูพอดีดูเต็มแต่คันนี้ด้วยคิ้วล้อที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมวันนี้ผมจัดให้ครับเป็นล้อแม็กเลนโซตัวใหม่ครับเป็นนวัตกรรมแบบ Lightech หรือล้อรีดที่มีน้ำหนักเพียง สิ สิบจุดสามสาม กิโลเท่านั้นนะครับ แต่มีขนาด ยี่สิบคูณเก้าจุดห้า ครับ นี่แหละครับ จุดประสงค์คือ ยี่สิบคูณเก้าจุดห้า มันต่างกับตัวที่แล้วยังไง ตัวที่แล้วมันเป็น ยี่สิบคูณเก้า แต่ตัวนี้เป็นคูณ เก้าจุดห้า หน้ายางจะกว้างขึ้น พอรัดกับยาง สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เข้าไปเนี่ย มันจะดูเต็มดูอิ่ม ดู PREMIUM ดูหรูสุดๆครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวผมจะจัดเข้าไปในรถคันนี้เดี๋ยวมาชมกันว่าจะสวยจะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่งลืมอีกตัวหนึ่งตัวนี้สำคัญครับ เป็นน็อตล้อกันขโมยจาก a v i l a c ตัวนี้น็อตล้อจะมีโครงสร้างพิเศษคือทางน็อตล้อเนี่ยจะมีอลูมิเนียมกันเสียดสีกันเป็นรอย เมื่อขันไปแล้วเนี่ยน็อตล้อจะหมุนแค่ตัวน็อตล้อนะครับแต่ตัวอลูมิเนียมตรงนี้จะ protect ทำให้ล้อสวยๆของเราเนี่ยไม่มีเป็นรอย และที่สำคัญคือเป็นน็อตล้อกันขโมยเพราะมันจะต้องใช้น็อตล้อบล็อกล้อพิเศษในการถอดและขันนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเข้าไปในรถ Everest คันนี้จะหล่อขนาดไหนชมท้ายคลิปครับ นุ่มมาก
นุ่มมาก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ Ford Next Gen หล่อ สวยดุดันไม่เกรงใจใครครับ จะหล่อจะเต็มช่วงล่าง Full Set ตามที่บอกไว้ข้างต้น พร้อมล้อรุ่นใหม่นะครับ วี ที ห้า จาก lenso Wheel พร้อมกับยาง Toyo เอ ที สาม สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ใส่เข้าไปโหลดจัดตรงหน้า หนึ่งจุดห้า หลัง หนึ่งจุดห้า โคตรหล่อครับ ปีกนกปรับศูนย์ง่ายๆนะครับ ที่ผมไปทดสอบลองขับแล้ว ศูนย์ล้อดีปล่อยมือได้ไกลๆ และ signature จากร้านเรากันโคลงหน้า control arm เมื่อปรับศูนย์เสร็จแล้ว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยใส่กันโคลงหน้าหรือ control arm เข้าไปทำให้รถเราขับนิ่ง ขับตรงพวงมาลัย handling ดีที่สำคัญขับปลอดภัย และคันนี้อีกหนึ่งสินค้าแนะนำการ์ดกันแคร้งจากออปชั่นตรงนี้จะปิดตั้งแต่ด้านหน้าของรถนะครับ ยาวจนถึงท้ายเกียร์ และมีช่อง service สำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนาแข็งแรงทนทาน ทั้งหมดทั้งมวลในรถคันนี้จบไปที่ แสนกลางๆเท่านั้นเองสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจมีรถ พี พี วี รถกระบะ อยากได้ล้อสวยๆ อยากได้ยางดีๆ อยากได้ช่วงล่างที่มี performance ที่เกาะถนนดีสุดๆ อยากเป็นที่สุดของช่วงล่าง ปรึกษาทางเราครับ AC Power ครับ ติดตามด้วยครับทางทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียทางด้านล่างนี้พร้อมเบอร์โทรตรงผมนะครับคลิปหน้า อี พี หน้าเราเจอกันแน่นอน จะเจออะไรเป็นคลิปอะไรนั้น เจอกันครับ